สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sweet Tarot กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ทางช่องนะคะก็จะมารีวิวไพ่สำรับหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คือ Tarot of the Thousand and One Nights นะคะ ก็คืออามาจากเรื่อง พันหนึ่งราตรีนั่นเองนะคะ พันหนึ่งราตรีเนี่ยเป็นวรรณกรรมนิทานของโลกอาหรับนะคะ โลกตะวันออกกลางที่โด่งดังมากๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนิทานซ้อนนิทานนะคะ ก็ แม่หมอนะคะ ชื่นชอบมากนะคะ อ่านตั้งแต่เด็กโตมาก็อ่านนะคะ อ่านครบทั้ง พันหนึ่งทิวาแล้วก็พันหนึ่งราตรีเลยนะคะ ก็เขาจะมีสองภาคก็สนุกมากนะคะ ก็พอมันเป็นทาโร่ปุ๊บนะคะ ก็ซื้อทันทีเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเอามาใช้เลย เพราะว่าเขาจะค่อนข้างแปลยากนิดนึง เพราะเขาจะมีความหมายที่ต่างออกไปจากไพ่ Rider Waite Original ดั้งเดิมค่อนข้างมากนะคะ บางอย่างก็มีใกล้เคียงแล้วก็กว้างขึ้น แต่ว่า ค่อนข้างแตกต่างไปเลยมากกว่านะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ จะลองเอาคู่มือมานั่งอ่าน แล้วก็ลองนั่งแปลเรียบเรียงดูนะคะ จะได้แบบเข้าใจความหมายเขามากขึ้น แล้วก็จะได้เอามาใช้ได้แบบดีขึ้น แล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาใช้ได้ดีมากๆ เพราะว่าดูแล้ว อ่ามันมันค่อนข้างลึกซึ้งมากเลยอะค่ะอืม ลายเส้นก็สวยมากๆด้วยนะคะ ก็ไพ่นี้นะคะเป็นของ โลนะคะโลสการาเบโอนะคะ เจ้านี้ก็ตามเคยนะคะ เขาก็จะมาจากพร้อมกับกล่องเล็กๆนะคะ แล้วก็ มีคู่มือนะคะ เล่มเล็กจิ๋วนะคะ พอดีเอาออกมาก่อนนะคะ อยากให้เห็นชัดๆนะคะ ก็ตามสไตล์นะคะ แล้วก็มีแผ่นคั่นมาแบบนี้นะคะ หลังไพ่เขาก็จะสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ กับหัวกับหลังก็จะเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นแบบอุทยานนะคะ ก็ไพ่นี้จะตรงกับ หน้าไพ่ The Wheel นะคะ หรือว่า Wheel of Fortune ด้วยนะคะ ผลงานนะคะทาโร่สำหรับนี้ Artwork by Leon Gare นะคะ Artwork โดย Leon Gare เขาบอกว่า Aladdin, Sinbad and Alibaba are characters of a thousand and one nights where they pursue adventure, magic, poetry and eroticism นะคะ เขาก็จะพูดถึงว่า Aladdin, Sinbad กับอาลีบาบากับโจรสี่สิบอะไรอย่างนี้ที่เราคุ้นกันนะคะ เป็นตัวละครใน พันหนึ่งราตรีนี้นะคะ แต่ว่าเท่าที่เคยศึกษามานะคะ ก็จะมีข้อขัดแย้งนะคะว่าจริงๆ อย่างอลาดินนะคะ หรือว่าอาลีบาบาเนี่ย หรือแม้แต่ซินแบดเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในพันหนึ่งราตรีนะคะ ก็ยังเป็นแบบ controversial กันอยู่นะคะ บางบางคนเขาก็รวมเอาไว้อยู่ในเรื่องในในพันหนึ่งราตรีอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ลงลึกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบยาวไปนะคะ ก็เรามาดูว่าเออลายเส้นเขาเป็นยังไง หน้าไพ่เขาเป็นยังไงดีกว่านะคะ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้าง challenge นะคะ หรือว่าท้าทายก็คือ ด้วยความที่เรื่องนี้นะคะ ตัวละครค่อนข้างเยอะเพราะเป็นนิทานซ้อนนิทานใช่ไหมคะ ก็บางที บางทีเขาก็จะเลือกเลือกตัวละครหรือธีมหรือเหตุการณ์ในเรื่องเอามาสะท้อนในไพ่ ซึ่งบางทีเราก็ลืมไปแล้วนะคะ ถ้าเรารู้เรื่องแล้วก็เราจำได้เนี่ยเราก็จะแบบเราก็จะอินหรือเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น นี่ขนาดที่แม่หมอชอบมากนะคะแม่หมอยังลืมเพราะว่ามันยาวมากนะคะ เรื่องนี้ยาวจริงๆ ก็จะก็จะจำได้แบบเรื่องที่มันเด่นๆ หรือธีมเด่นๆในแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะแล้วก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาในช่องนี้ครั้งแรกนะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่อง Sweet Tarot นะคะ เราจะมีรีวิวไพ่นะคะ เราก็จะมี Pick a Deck Pick a Card นะคะ มาเรื่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม The Fool นะคะ โอเค The Magician นะคะ ไพ่หมายเลขสองนะคะ High Priestess นะคะ สังฆราชหญิงที่สำรับนี้เขาจะใช้คำว่า The Venerable Woman นะคะ อืม สวยเชียว ลายเส้นเขาจะแบบบางๆ แล้วก็อ่อนช้อยนะคะ ดูชวนฝันดีนะคะสามนะคะ The Empress สี่นะคะ The Emperor ห้านะคะ Hierophant เขาจะใช้คำว่า The Venerable Man นะคะ เมื่อกี้ High Priestess เป็น Venerable Woman นะคะ สังฆราชหญิง อันนี้เป็นสังฆราชชายนะคะ ก็คือ High Priest หรือ Hierophant ก็ใช้ Venerable Man นะคะ ก็เป็นนักบวชชายอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ The Lovers นะคะ The Chariot นะคะ ต่อไปนะคะไพ่ใบที่แปดที่ปกติจะเป็น Strength นะคะ เขาจะสลับกับไพ่ใบที่สิบเอ็ดที่เป็น Justice นะคะ ก็จะเห็นว่าบางสำรับนะคะ เห็นเห็นหลายสำรับเหมือนกันที่แปดกับสิบเอ็ดจะสลับกันนะคะ ไม่ทราบเหตุผลนะคะ ถ้าใครทราบคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อยากรู้เหมือนกัน เห็นมีแบบหลายสำรับนะคะ ก็สำหรับนี้นะคะแปดก็จะเป็นเหมือน Justice นะคะ แล้วเขาจะใช้คำว่า Harmony นะคะ แทน นี่ เก้าค่ะ The Hermit นะคะ สิบค่ะ The Wheel หรือ Wheel of Fortune นั่นเอง อันนี้เหมือนหลังไพ่นะคะ คล้ายๆกันเลยเนาะ แล้วก็จะวิวตรงนี้เป็นแบบสระน้ำวงกลมนะคะ โอ้ ชอบชอบ สิบเอ็ดนะคะ อย่างที่บอกว่าสลับกับแปดนะคะ Courage นะ สิบเอ็ด นะคะ ก็จำไว้ว่าเหมือน Strength อะค่ะ สลับกัน สิบสอง นะคะ จาก The Hangman เขาใช้ว่า The Bound Man นะคะ คือคนที่ถูกพันธนาการนะคะ ถูกล่าม สิบสาม ค่ะ The Death นะคะ อืม สิบสี่ ค่ะ Temperance นะคะ สิบห้า นะคะ The Devil นะคะ ปีศาจในนิทานนี้มีเยอะมากนะคะ The Devil ต่อไปนะคะ สิบหก นะคะ Danger นะคะ คือ Tower นั่นเองนะคะ เขาก็ใช้เป็นคำว่าอันตรายแทนนะคะ Danger ต่อไปนะคะ สิบเจ็ด The Stars สิบแปด นะคะ The Moon นะคะ อืม สิบเก้า นะคะ The Sun นะคะ ยี่สิบ นะคะ Judgment ยี่สิบเอ็ด The World อืม โอเค หมด Major Arcana แล้วนะคะ ต่อไปถ้วยนะคะ Chalice นะคะ Ace of Chalice นะคะ เขาก็ใช้คำว่า Chalice แทน Cups นะคะ อืม โอ้ สวยนะคะ Ace of Chalice Two of Chalice นะคะ Three Four นะคะ สี่ถ้วยนะคะ ห้าถ้วย แต่ชอบลายเส้นเขามากเลยนะคะ หกถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ แปดถ้วยนะคะ เก้าถ้วย สิบถ้วย Um, Knave of Chalice นะคะ ก็เหมือน Page นะคะ Knight of Chalice นะคะ Queen King Ace of Pentacles นะคะ เหรียญแล้วนะคะ สวยจัง ภาพเขาแบบชวนฝันมากเลยนะคะ Two of Pentacles Three of Pentacles Four of Pentacles Five of Pentacles Six of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Pentacles Nine of Pentacles Ten of Pentacles Knave of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles Queen of Pentacles อื้อหือดูหรูหรานะคะ King of Pentacles Ace of Wands นะคะ Two of Wands Three of Wands Four of Wands นะคะ Five of Wands นะคะ Six of Wands นะคะ Seven of Wands นะคะ อืม Eight of Wands นะคะ น่าสนใจนะคะ Eight of Wands Nine of Wands Ten of Wands นะคะ Knave of Wands Knight of Wands นะคะ Queen of Wands King of Wands นะคะ Ace of Swords นะคะ อืม Two of Swords Three of Three of Swords นะคะ Four of Swords Five of Swords นะคะ Six of Swords นะ Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords, Knave of Swords, Knight of Swords, Queen of Swords, King of Swords โอเค ก็โดยรวมนะคะ เป็นไพ่ที่สวยนะคะ ลายเส้นแบบดีมากเลยนะคะ อืม ลายเส้นเขาจะบางๆ แล้วก็ ฟุ้งๆนะคะ ดูชวนฝันนะคะ จริงๆมันเป็นไพ่ที่น่าจะเอาไปแบบขยายเพิ่มจินตนาการนะคะ ขยายความหมายได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่เดี๋ยวจะขอไปศึกษาให้ละเอียด เพราะว่า ดูแล้วนะคะ แบบแตกต่างจากไพ่ original พอสมควรเลยนะคะ ก็ เป็นอีกสำรับที่น่าสะสมนะคะ อืม โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะมาแกะกล่องไพ่อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ